นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบแบตนี่ แบตที่เราประกอบขึ้นนะครับ โดยใช้เซลล์ สองหนึ่งนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เซลล์นี้ อ่า เซลล์นี้นะครับ หก เอส ขนาดสองนะครับ หก เอส สอง พี นะครับ เป็นระบบ ยี่สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตามเดิมเราก็เอา ตัว connect ปลั๊กที่เราทำไว้ ตั้งเข้าไปเลย ปั๊บ อ่า เราก็จะดึงโหลดผ่านปลั๊กตามการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ขึ้นโวลต์มาที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าห้า นะครับ มาตั้งเครื่องกันเลยนะครับ อ่า มาที่ discharge นะครับ discharge อ่า สเปค สิบ แอมป์ ใส่ สิบ แอมป์ เลยนะจัดไป สิบ แอมป์ low cut cut off volt นะครับ ตัวนี้ อ่า cut off ก็คือ หก เอส เซลล์ละ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ อ่า สิบหก จุดห้า อ่า สิบเจ็ด ไปเลยนะ สิบเจ็ด อ่า สิบเจ็ด อ่า สูงกว่านิดนึงนะครับ ห้า นาทีไม่ต้องนะครับ เรารันไปแบบยาวๆนะครับ ก็ทำการ สตาร์ท ได้เลยครับ อ่า รันละ สิบ แอมป์ ดึงกันเลยนะ สิบ แอมป์ มาดู ดึง สิบ แอมป์ นะครับ สิบ แอมป์ ลากไปเลยนะ เดี๋ยวดูผลอีกทีนึงนะครับ นะครับ ผลการทดสอบก็คือได้มาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย อ่า มิลลิแอมป์นะครับ สองร้อย วัตต์อาวนะครับ อ่า โวลต์เฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น หก เอส นะ cut off ที่ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ อ่า ตอนนี้ cut off ตามตั้งเลยนะครับ